ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันอังคารที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานในพิธี ปิดการฝึกอบรม หลักสูตร เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษ อินซี สิบเก้า รุ่นที่ สี่ โดยมีนายวิชัยชัยมงคล เลขาธิการปปส.พลตรีซินมินทัก ผู้บัญชาการตำรวจแห่งสหภาพเมียนมา พลตำรวจเอกชินภัทรสารสิน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจโทปิยะตะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า พลตำรวจจัตวาวินนาย เลขาธิการคณะกรรมการกลางว่าด้วยการควบคุมยาเสพติดแห่งสหภาพเมียนมาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมที่กองกำกับการต่อต้านการก่อการร้ายอรินทราช สองหก วันจันทร์ที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดราชบุรี ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดราชบุรี นางยุพินเศรษฐศักดาสิริ พัฒนาการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานการประชุมขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้ได้มอบแนวทางการปฏิบัติราชการแก่เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดราชบุรี โดยมีนักวิชาการพัฒนาชุมชนจังหวัดเข้าร่วมการประชุม กรุงเทพ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมล็ดพันธุ์เจียไต โดยบริษัทเจียไตจำกัด ผู้นำธุรกิจนวัตกรรมการเกษตรของไทย จัดงานเจียไต Field Day สองพันยี่สิบสาม แสดงศักยภาพด้านนวัตกรรม การปรับปรุงพันธุ์พืช นำเสนอเมล็ดพันธุ์คุณภาพจากสายพันธุ์พืชที่หลากหลาย และความพร้อมในการพัฒนาสู่การเกษตรแห่งอนาคต ภายใต้แนวคิด Seeds of Success เมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จ ณ สถานีวิจัยเชียงใหม่ อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ เอ ไอ เอ ประเทศไทย นำโดย นายเอกรัฐทิติมั่น ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาด และนางสาวระพีพรวงทองคำ ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรและภาพลักษณ์ เป็นตัวแทนรับรางวัลจากเวที International Finance Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในสาขา Best Life Insurance Company Thailand and Most Innovative Environmental Program Initiative Cashless and Paperless Insurance Thailand ซึ่งพิธีมอบรางวัลดังกล่าวจัดขึ้นณโรงแรมวอลดอร์ฟเอสโทเรียกรุงเทพ เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ หกหก นายรุตธรรมมงคล อธิบดีกรมการกงสุลเป็นประธานกล่าวเปิดสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวเมืองพัทยาแห่งใหม่บริเวณชั้น สี่ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยาจังหวัดชลบุรีโดยมีนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนายปรเมศงามพิเชษนายกเมืองพัทยาและผู้เกี่ยวข้องร่วมเป็นเกียรติในพิธี สนับสนุนโดยหากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษสองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ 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 เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ซี Interfood จำกัด มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก